โอ้ยเฮ็ดหยังนะ
โอ้ยรกคือนี่แหละ
ลกพือ
อืม
อันนี้หยังนะงัวกินบ่นี่
แม่นงัวกินเพราะว่าพ่อเพิ่นขังน้องเพิ่นอยู่เฮือนผู้เดียวเพิ่นขังงัวเมียน
ปลูกไว้บ่นี่นะ
ขังเมียนขังเมียนเอาเข้ามา
บ่อันนี้พือเจ้านี่ปลูกเอาบ่
อ๋อปลูกเอา
ดงดกแบบนี้เลย
แม่น
ให้ดู กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย กันมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะมาหาทางสาวมาดีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายาม คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนซานเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวมาดีเพิ่นก็ตอนนี้ก็ อยู่หนองสะพุ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวมาดีเพิ่นกำลังดึงผืออยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปทักทาย สบายดีกับสาวมาดีพร้อมๆกันเนาะโลย เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเลย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพูนหนองผือเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นสาวมาดีเพิ่นบอกเนาะ สาวมาดีเพิ่นน่ะก็เดวดับให้ดำหน้าแหละเนาะเพิ่นก็คือสิเอา งูควายมาเลี้ยงอยู่เพื่อนนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บางๆเพิ่นก็มาลกผือบ่นี่ พุ่น หนองสะ สบายดีสาวมาดี
อ่ะสบายดี
โดยเฮ็ดหยังนะ
โอ้ยรกคือนี่แหละ
ลกผือ
อืม
อันนี้หยังนะงัวกินบ่นี่
แม่นงัวกินเพราะว่าพ่อเพิ่นขังน้องเพิ่นอยู่เฮือนผู้เดียวเพิ่นขังงัวเมียน
ปลูกไว้บ่นี่นะ
ขังเมียนขังเมียนเอาเข้ามา
บ่อันนี้ผือเจ้านี่ปลูกเอาบ่
อ๋อปลูกเอา
ดงดกแบบนี้เลย
แม่น
ให้ลูกชายบ่ได้มาบ่นะ
บ่ลูกชายอยู่มื้อหน้านำแม่
มันแม่ตู้เลยเนาะ
แม่น
เลี้ยงงัวอยู่บ่อยู่พุ่นกะ
แม่นอยู่หน้าก็เลี้ยงงัวเพิ่นก็เลี้ยงงัวบ่ได้มา
เอ้าเจ้ามาเพิ่นก็บ่อยากมาอีกเนาะ
เออเพิ่นก็อยากมาอยู่หั่นบ่มีผู้อยู่นำแม่ใหญ่เพิ่นก็เลยอยู่นำแม่ใหญ่
ยังดึงแบบนั้นเนาะบ่
อืม อืมโตมันแก่มัน
อันนี้น้องสะเจ้าบ่นี่
แม่น
เลี้ยงปลาบ่
บ่ได้เลี้ยงหยัง
เอ้าน้ำคือบ่ใสแท้นี่
อืมก็บ่ใส่น้ำบ้านไหลลง
ถ้าเขาเลี้ยงงูควายก็พอได้แบบว่าได้ให้กินน้ำได้เนาะ
อืม
แม่นเบิดบ่เลินทางนี่กะของเจ้าเบิดบ่
อืมก็ของน้ำเฮือนเบิดนั่นแหละ โลนน้ำเฮือนเบิด มันก็ท่านี่แหละ
ถ้าว่าอยากปลูกเพื่อนปลูกหยังใช่นี่เฮาถมนองก็ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ในหลังหนึ่งผู้ได้นี่ ถ้าว่าเฮาจกนี่เฮาบ่ให้น้ำ ในบ้านใดลงนี่เนาะปล่อยปลาสบายเลยนี่เนาะ
นี่ก็บ่มีผู้รักษามันก็ปล่อย
ตัวนั้นก็ งัวหากะกัดใหม่ๆนี่บ่
แม่นกำลังกัด2-3มื้อ
ฉัน ก็ได้แด้นจูมหนึ่งนะฮะเนาะ
เพราะว่าให้น้องเพิ่นอยู่เพื่อนผู้เดียวเพิ่นก็ขังเมียน
พุ่น งัวได้ยองนี่เนาะ
วัวได้ลงมายอง
สบายดี
สบายดี
มาเตือทำอิฐได้นี่ เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกันนี่นะ
ลบถือ
กำลังลกคือ
มีเวลาลบมันเป็นแก่เบิด
ตูมีเล่าผือกันเนาะ
สบายดีใช่ไหม
สบายดีสบายดีสาวบัวคำ
โดยสบายดี
โอ้มาพ่อสาวบัวคำเพิ่นก็มาหาสาวมาลีคือกัน
แม่น ลงบ่ซอยเพิ่นบ่
ลงไหม
แต่เช้าผู้บ่เฮ็ดมานี่
บ่เฮ็ดบางช่วยนี่
อยู่เฮือนได้จักมื้อแล้ว
ก็ต้องอยู่เรือน อยู่มื้อบ้านนี่แหละ
ได้จักพื้นนี่เบิดน้องนี่
เพื่อถ้าน่าก็ได้อยู่สี่หาพื้นลกไปที่เล็กๆน้อยๆและอันปงมาแต่กระดก
เอา
แต่บ่มีเวลาลกมันเฒ่านะ
คอยอยู่บ่ลูกกันเนาะ จำคือกันบ่กับลูกกาเนาะ
โตนั่นก็เอาผ้าปาดนี่แหละ
บ่คือแล้วเนาะ
ตกแรงมาก็พอได้ตำเนาะ
ตกแรงคุณบ่จังได้ตำมันนี่นะ
แม่นตกแดงใช่ไหม
มาตากไว้ก่อนแมันบ่
แม่น
อยู่หน้ามีบ่อยู่นา
บ่มีอยู่นะ มีเท่านั้นดีแหล้ว
ในคูปีนะนี่เนาะ แต่ปีนี้ก็
เพิ่นกำลังเอามาปลูกเพิ่นกำลังเอามาปลูก2 ปีนี่
แล้วแล้วบ่ดำไห้ดำหน้าน่ะ
อ๋อแล้วแล้ว
โอ้
บ่ได้ไปรับจ้างใช่แล้วเนาะ
เออบ่ได้ไปค่าเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว ถ้าว่าไปหน้านี่ก็คือให้น้องบ่เลี้ยง
แม่นถ้าไปหน้าก็คือให้น้องเบิ่งงัว
สองสาวนี่ก็นั่งอยู่พี่
โอ้มา
เฮามีของเฮาเองก็ดี
คือกันยาวค่ะก็ดีเนาะ บ่ดิเกี่ยวเอาเลยบ่ได้บ่
ได้อยู่
แต่
อืม
หาลกเอาตัว
มันยาวอยู่เนาะเกี่ยวเอา
หาลกเอาตัวมันอ่อนก่อน
ให้มันวิดอันื
อ
ตัวมันแข็งก็เอา
ม
นั่นมัน
มีดปาดเอา
โดย ให้ลูกชายบ่อยู่บ่หลาน
บ่ลูกชายอยู่เมื่อหน้า
เออ
ใช้เผาหน้าเหมือนเนาะ
เออ
แม่น
รถถีบเพิ่นก็เอาไปหน้าเพิ่นบ่
นอนนำแม่ตู้แล้วเนาะ
แม่นเพิ่นเอาไปหน้า
อันขี่เป็นละบ่
ก็ยังบ่เป็นแต่ว่าพอเฮ็ดกระแทบก็ได้หน่อยนึง
โอ้ยเนาะ มันสูงกว่าคน
มันสูงกว่าเพิ่น
ถีบใหญ่กลัวบ่
แม่น แต่ว่าต่อไปก็ได้อยู่ดอกเนาะ เฮ็ดกระแตกกระแตกไปแน่บ่
อืม
อืม ถ้างัวบ่กินนี่งามได้นี่เนาะ
อืม
งัวเขาน้ำใช้
งัวบ่กินกับสาวมาดีก็ไล่ลายแล้วนี่
เอาเข้ามานี่แหละอืม น้อง
ฮอด10ผืนพุ่นจัก
น้องเพิ่นอยู่เฮือน น้องเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นก็ทางงัวเมียนเพิ่นก็บ่ได้เบิ่ง
อืม
เพิ่นเข้ามากินอยู่ในนาอืม
งัวดักเข้ามาเนาะ
เลย ปีนี้ก็ยาวดีเนาะแต่ละปีก็แบบนี้บ่
อืมแต่ละปีก็ยาวทีละ
อืม
สาดก็พื้นบักใหญ่เลยนี่สาด
โยมไปสอยบ่สอยก่อนบ่จังตาก
เออว่าสิตัดหางมันออก
ไปพักผ่อนก่อน
เออ
ฮ้อนแดด
ไปสั่ง
เฮ็ดยามเช้าๆจังมาฮ้อนแดดเนาะสาวมาดี
นี่ยังเก็บให้เพิ่นก่อนเอาบ่นี่กันนะ
อ๋อ
นี่เด้
พอดีด้อ
พ่อแม่พี่น้องคือ
แม่นแม่น
คือเขาได้ตำสาดนะ
ไปสิคือหะไปที่ย่างก่อนเจ้าเด้อ
เฮ็ดคูบีบ่
พุ่นเนาะ งัวกินถ้างัวบ่กินชาวมาดีนี่โอ้ย ได้ฮอดชาวพื้นผู้ได้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปไปย่างย่าง แต่ดำหน้าแล้วก็มาหาก็คือจำศาสตร์อีกเนาะ อืม เอาเหี้ย
หน่อไม้สาวมาดีเนาะ ถ้าอยู่เฮือนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยากกินก็ สับเอามากินเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
เออเบิ่งจะเบิ่งเบิ่งห้องน้ำเพิ่นก็ได้
พูดอยู่หันบ่
เป็นเตียงห้องน้ำเด้
อืม ขุดจักมือแหละสาวมาดี
โอ้ยกำลังขุดเนาะอันนี้ คือขุดนี่
ดึกแล้วบ่สาวตา
ตัวหัวเล็กน้อย
โอ้ น่าจะขุดเจนั่นเนาะสาวตาเนาะ
อันเป็นดินเพิ่นอยู่บ่
เอาแม่นดินเพิ่นนะดินเพิ่นลงฮอดหนองสระผู้เด้
ยันว่าเพิ่นแบ่งให้ลูกชายเด้
บ่ยันว่าเฮาขุดไปทางนั้นเลยเฮาก็มาเฮ็ดอยู่นี่ได้อยู่
ก็ได้แบบนี้ติ
อันนี้สิเชิงถึงหัวเฮือนเพิ่นโพดเด้
อืม
เนาะ
แม่น
ถ้าขุดอยู่หันพอดี
โดยไป
เฮือนแบบอยู่ใกล้กัน อยู่เพื่อนกินข้าวกับหยังสาวมาดี
ซื้อของกินมาแต่ห้างมากินซื้อหามากิน
อันนี้บ่ได้โจมหนึ่งเลยนี่
อืม
ถ้าบางงัวบ่กินยังได้ได้เนาะ
แม่น
คืออาม่าใหม่ๆแบบนี้เจ้าก็แบบช่อยกะนั่นเฮ็ดนั่นดูบ่
แล้วแล้วดำหน้าล่ะก็คือว่างามงามกว่า
ไม่ได้สอยว่าสิตากไว้ก่อน
โอ้ตากก่อน
เก่าได้อ
อืม
ว้าวแล้วเนาะความงามเนาะใส่ยังต้องพอแล้วเนาะสาวมาดี
เข้ากับสีเสืออีกเด้อ เสือแดง
เอ้าต้องตัดออกบ่
อืมตัดออก
อืม
บ่แม่นบ่เออมันบ่เสมอเนาะ
อืมบ่ได้
ต้องตัด นี่ก่อน
ตัดก่อนบ่ได้จังไปสอบใหม่
เออ โอ้หลายขั้นตอนเลยเนาะกว่าสิได้ศาสตร์ก็ได้
อืม
ใครหยกแบบ นี่เท่านั้นก็คอยเฮ็ดไป
ตัดดอกมันออก
แม่น
เบิ่งงัวไปนำ
อืมเพราะว่าอยู่
คันแก่แล้วก็บ่ได้เอาบ่
จักคนก็อยู่เฮือนนี่นะ
เฮือนนี่ก็มีแต่อยู่กับน้องกับแม่กับลูก
โอ
3-4 คน
้ กับลูก3-4 คน
อืม
อ้าวบัดยามเฮ็ดนาได้เนี่ยพาเฮ็ดน้องนะบ่
แม่นเฮ็ดกับน้องชายกับแม่
อืม เออซ้ำ
แล้วโดนแล้วบ่สามารี
บัดผัวได้ซะสามลี
แล้วประมาณเป็นอาทิตย์แล้ว
แม่นบ่
ผัวบ่มีปะกันเลิกกันไปแต่โดนแล้ว
อืม
โอ้ ป้ากันแต่เทิงเลยเนาะ
แม่น
อืมเดี๋ยวนี้เป็นแม่ห้างบ่แล้วนะ
แม่นเป็นแม่ฮ้าง
ป้าได้จักปีแล้วนี่
ปะได้4-5 ปีแล้วปะแต่โดนแล้ว
ฮัลโหล โอ้ได้ลูกจักคนก็
ได้ลูกผู้หนึ่ง
อืมได้ลูกผู้หนึ่ง เพิ่นก็ เป็นแม่ห้างเพิ่นว่าเนาะ
จ้างไผอันมักขุด
อ๋อน้องชายเพิ่นว่า น้องชายน่ะเฮ็ดก็เอาเงินให้เพิ่นแหน่ เพราะว่าเพิ่นก็อยากได้เงินไปซื้อของใช้
อืม
ก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดขุด
อืม
รับจ้างคนอื่นก็แพงเนาะเขาก็อยากได้2,000ปลาย เลยว่า
นี่ก็คือสิให้เพิ่นเฮ็ดเลยบ่เพิ่นเฮ็ดเป็นบ่
บ่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นดอกก็ให้เพิ่นขุดซื่อๆแล้วก็
แล้วแต่คุดคุม
อืม
สิจ้างช่าง
จ้างเพิ่นเท่าใด
สิซื้อมาจักท่อนะ
ให้เพิ่นขุดนี่ ว่าให้เพิ่น2,000
เออ
เพิ่นขุดนะบ่
แม่น เพราะว่าคนอื่นก็เขาก็ว่าอยากได้2,000ปลายเพิ่นหั้นนะ
เออให้น้องตัวเองเนาะ
ก็เลยว่าน้องว่ามาสิขุดพอได้เงินไปซื้อส่งซื้อเสื้อ
แม่น
ก็เลยให้น้องเจ้าของขุด
เออ
เพราะว่าคนอื่นขุดเขาก็อยากได้แพงเนาะ
แล้ว ทางงบเจ้าพออยู่บ่
ก็จักได้เครื่องก็ยังบ่ทันซื้องบก็13,000เพิ่นฝากมาให้
เออย้านบ่พอหรอกว่าเนาะเพราะว่าแม่น
ก็ยัง
แม่งก็
เพราะว่า
บ่ทันไปซื้อ
แพงเนาะ
แม่น
เครื่อง
เออ
เสาก็ทันได้ซื้อบ่
บ่เสาก็บ่ทันซื้ออิหยังก็บ่ทันซื้อกำลังออกไปสั่งมื้อวานนี้เขาว่าเออแล้วดำนาก่อนจัก3-4มื้อ
อืม เออ
จักท่อเจ้าสิเอามาลง
แต่ว่า ว่าสิเอาหกท่อแต่ว่าเขาแนะนำให้เอาฮอดเจ็ดคันใส่หกเขาว่า
เอาเป็ดไปยังล่ะ
อืม
เจ็ดใช่บ่ได้เจ็ดนี่นะ
มันก็ขี้กันหนึงแล้วเนาะ
จักแล้วเพิ่น
เออ
แนะนำมาแนวนั้นเด้จ้ะ
อันนั้นเนี่ยมา
บ่ต้องเป็นเป็ดเนาะบ่เป็ดก็10สิดาเดี๋ยวมันคู่เด้
เพราะว่าเราเป็นครูแม่น
ตัวที่เป็นข้างหนึงยาวข้างหนึงสั้น
ตอนก่อน
บ่แม่นเพิ่นสิแนะนำให้เก็บมันจะมีเก็บโทรเก็บอันอีหยังอะไรเก็บ
เอ
ตอน
มาแบบเศษอีหยังเด้
เฮาก็บ่รู้คือกันนะ
อนั่นบ่
เฮาก็บ่รู้คือกันไปสั่งตอนแรกว่าสิเอาหกเพิ่นก็เลยว่าคันเจ้าใส่หกน่ะให้เอาฮอดเจ็ดเพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นแนะนำมาแนวนี้
อืม บ่เอาเป็ดซะเพราะว่าอันมันจะได้คู่กันขึ้นเนาะ
อืม
มันสิใช้ยากแท้ติ
เอาแปะเลยติ
แม่น
ขุมมันต้องบ่เพียงกันนี่แหละเนาะ
แม่นเลย
ก็จักได้ก็ลองถามช่างเพิ่น
เฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะ
สร้างบ่เว้าให้เอาเจ็ดน่ะ
บ่แบบพวกเครื่องที่เฮาสิไปซื้อหั้นเด้
ร้านเพิ่นน่ะบ่โอ
เออ้ห่านเพิ่นน่ะ
แม่น
เพิ่นคือสิเฮ็ดแบบว่ามันสิระบายอันหนึงหั้นแหละประมาณนี้แหละ แต่เฮาก็เพิ่นคือสิรู้ดีแล้ว <laughs> เพิ่นเป็นอ่า
ก็ว่าซื้อเครื่องมันมาครบก่อนว่าซื้อเครื่องมันมาแบบได้ของสำคัญมาก่อนจั่งสิถามช่างจั่งซี้นะ
อืมแม่นเลย
เราก็ย้านเงินมันบ่พอเนาะ
ต้องเตรียมของพร้อมก่อนเนาะ
อืม
อย่างเงินบ่พอเฮาก็ยังจุได้เนาะ
อันนั้นอีกเนาะค่าจ้างอีก
อืม
อืม
เนาะ
อืม
อื
แหละ
หลาไปนาเนาะบ่อยู่ซับ
แม่น
อืมนอนนาแต่มื้อนั้นเพิ่นบ่
นอนนาแต่มื้อนั้นกำลังเข้ามาเมื่อวานนี้
อืม
เพิ่นก็
ไปละคร้านมาได้เนาะมันไกลเนาะ
เพิ่นก็ทางก็เปื้อนเพิ่นก็บ่ได้เข้ามา
แม่นอยู่
เข้ามาก็บ่มีผู้อยู่นำแม่ใหญ่
อืม พอได้เป็นหมู่ปากหมู่เว้าแม่ใหญ่
เอางัวมาจักโตจ้ะ
เอางัวมาสามโตมาบ้าน
มาอยู่พี่
บ่มีบ่อนเลี้ยงบ่อยู่นาอะ
อืม
แม่นบ่มีบ่อนเลี้ยง ดำนาแล้วแล้วมันก็บ่มีบ่อนผูกบัดนี้
ตะกี้ยังว่าผูกไหนาเนาะ
อืม
เข้าใจเฮ็ดเนาะ <laughs> แต่ละปีก็ นี่บัดนี้บ่ได้ไปรับจ้างแล้วเนาะคนก็แล้วหลายแล้วเนาะ
บ่อยู่แล้ว
แม่นก็บ่ได้ไปก็ยากซะแหละ
แต่ก่อนก็ไปหารับจ้างอยู่บ่
แต่ก่อนก็ไปอยู่คือปีแต่เก่านะเพราะว่าปีแต่เก่าน้องสาวก็อยู่นะ ปีนี้น้องสาวก็บ่อยู่นะ แล้วก็บ่มีผู้เบิ่งงัวแม่น
ปีนี้บ่มีเวลาเลยเนาะ อืม
น้องสาวไปกรุงเทพบ่
บ่น้องสาวไปปากช่อง
ไปเฮ็ดงานนี่บ่
แม่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ปากช่อง บ่ได้เงินใช้ซื้อเครื่องใช้เพิ่นแหละ
อืม อืม
เพิ่นก็กำลังพวมใช้เงินเนาะ
จักปีน้องสาว
17 ปี
อืมยังน้อยอยู่เนาะ
แม่น
คือสิงามคือเอื้อยนี่แหละ 17 ปีอันเพิ่นเป็นน้องผู้ชายนี่อีกบ่
แม่นเพิ่นเป็นน้องผู้ชาย
อืม
เจ้าเป็นลูกกกบ่จ้ะน่ะ
บ่เป็นผู้ที่สอง
บ่ลูกกกผู้ชายบ่ลูกกก
ทั้งหมดมีสี่คนแน่เนาะมาดิ
มีห้าคนทั้งหมด
โอ้หาบ่
อืม
เออ
ผู้ชายผู้กกผู้เป็นอ้าย
อืม เลย
ผู้ที่ฝากเงินมาให้เจ้าเฮ็ดห้องน้ำนี่ก็เพิ่นก็ได้โทรมาดินอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เออโทรมาดิ้นอยู่
อืม
บ่พอหยังก็บอกเพิ่นบ่
เออเพิ่นก็ว่าแนวนั้นแหละเพิ่นก็ว่าเห็นก็อยากช่วยแบบเห็น
อืม แม่น
บ่มีห้องน้ำห้องในใช้เนาะ
บ่มี
แต่ว่าห้องน้ำมันก็สำคัญแน่เนาะ
แม่น อืม
แม่น
อืมมันบ่มีดงมีป่าคือเก่าเลยเด้จ้ะ
แปลนเบิดแหละเนาะทางไหลกันเนาะ
อืม
แม่น
จุดสำคัญอยู่ห้องน้ำหั่นแหละ
แม่น
ไปเฮือนคนนะเฮาก็ต้องถามหาห้องน้ำก่อนเนาะ
แม่น กำลังจะเริ่มต้นเฮ็ดห้องน้ำเนาะ
แม่น
อืม ซื้อไว้นั่นล่ะเพราะว่าเงินเราก็เป็นเล็กเป็นหยังมาได้
เงินก็บ่หลายก็ว่าซื้อเครื่องมาเบิ่งก่อนอันใดอันนั้นก็จั่งสิถามช่าง
เลย แม่นจ้างสร้างเบิดแล้วบัดบ่มีเงินซื้อแล้วเนาะ
อืม
อืม ก็คือเก่าหั้นแหล้วว่ะ
แม่น
พื้นคันเขามาเฮ็ดก็
บ่ได้ได้สร้างบ่เฮ็ดให้ได้บ่มีเงินจ้าง
เพื่อ เสาอีกบ่สังกะสีอีกเด้เนาะ
จ้างช่างเพิ่นก่อห้องงอกห้องน้ำนี่ประมาณเท่าไหร่
ไม้ตอกตอกอะไร
<laughs> ยังบ่ได้ถามบ่
ยังบ่ได้ถามหั้นเห็นเพิ่นถามมาหั้นก็ยังบ่ได้เว้านำเพิ่นว่า8,000
อืม
ค่าสร้างบ่
อืม
บ่สิราคาสร้างเพิ่นว่า
อันนี้เงินเท่าใดก็เงินน่ะ
เเงิน 13,000
เงิน13,000 คือสิบ่พอ
จ้างน้องไปแล้ว
เพราะ
ดอกเนาะ
2,000
ว่าตก20,000กว่าพุ่นแหละก็เบิ่งทางสร้างทางหยังมาได้
เออ แม่น
เพราะว่าจ้างน้องไปก็2,000แหละเนาะ
แต่ว่าช่างเพิ่นก็ถามอยู่เพิ่นว่าคันเฮ็ดนะ 8,000 เพิ่นว่า
แล้วเลยแม่นบ่
แม่น แต่ก็พังเบิ่งก่อนว่ายังบ่ทันได้เครื่องมันว่ะ
แบบเฮาต่อนำเพิ่นได้จ้ะบ่ได้บ่
ก็จักแล้วเพิ่นว่าเพิ่นซาเพิ่นเฮ็ดส่ำนั้นเพิ่นว่า
โอ
แม่น
เพิ่นเฮ็ดมา
้
แต่บางสร้างก็เป็นหมื่นบ่ได้สามารีอันนี้
หลายอันแล้วเพิ่นว่า ก็
อืม
ถือว่าโอเคเนาะสาวบุญมา
แม่นอยู่
แม่นแม่น
8,000 บาทนี่คือบ่ได้ปูกะโลบ่
เพิ่นว่านี่ก็
บ่
บ่
เฮ็ดแล้วเรียบร้อยเท่าใดก็เขาเฮ็ดอยู่บ้านน้องแดงนะแม่นเป็นหมื่นปลายเพิ่นบ่นั่นค่ะ
แม่นหันเห็นบ่ เพราะว่า บางทีเขาก็เร่งเพิ่นแน่ประมาณนี้จักข้อยก็บ่ได้สร้างถามแต่ปกติก็หลักหมื่นนั่นแหละ
เนาะ อืม
แม่นแต่นี่ก็เพิ่นว่านี่ก็ถูกแล้วเพิ่นว่า
แม่นแม่น เออ แม่นแหละ ผู้จบผู้งามเฮ็ดหยังกะ
ตัดแบบนี้ก็สิได้แบบมัดได้เนาะ
อืม
มัดแล้วก็ตากเลยได้ช่วงนี้เนาะ
แม่น
อืม
แล้วพอมันแดดเนาะฝนตกนะห่วย
ตกแดงมาก็ตำ
อันมันแห้งก็ได้จังสวยเนาะ
แม่นก็ตะปะแม่น
อืม
จักหน่อยตกแรงมาเบิ่งเพิ่นตำสาดเด้
ตำก็ตำที่ได้ตำพอได้ใช้เนาะคันบ่เฮ็ดเราก็ซื้อเราก็บ่มีเงิน
พอได้ปูแขกคนมาเนาะ
ใช้ แม่น
ผือเด้นะ
อืม
อันมันยังก็ว่าแบบหนึงมันยังก็ฮ้องเตยเนาะ มันเป็นใบนะเนาะ
เอ้ยคือปลา
เตยนะมีน้ำ
อืม
อันนี้ผือมันก็มีหลายชนิดเด้ผือนา อันนี้ผือหมู
มันต้องได้ซอยก่อนแม่นบ่
แม่น
มันใหญ่
เอาเนาะ
เพิ่นมักแน่เนาะ
แม่นค่ะนี่
เพิ่นมักแล้วผู้อยู่หนองเพิ่นก็ลงไปหาตักกิน
แม่นอยู่ ของหักของห่วงบ่แห้งกินซ้ำงัว
งัวก็
รอบแรงบ่ลงไปเอา
ก็ได้
งัวก็มักคนก็
อีก
รอบแลงเพิ่นได้บัดนี้
มัก
อืม
งัวก็มักคนก็มัก คนมักบัดบ่แพ้งัวซะ
เออ
งัวเฝ้าก่อนเด้
บ่อัดหัวบ่มันคือดงกิน
มันก็อยากเอาไปใช้ งัวเพิ่นก็กิน
งัวเพิ่นเองแล้วว่า
แม่นงัวเพิ่นขังไว้บ่ได้อยู่เรือนเด้มีแต่น้องอยู่ผู้เดียวเด้เพิ่นขังเพิ่นอยู่ในเรือนเพิ่นบ่ได้เบิ่ง
โอ้ แม่น เพิ่นมั่นใจได้อสะ
เพิ่นบ่ได้เบิ่ง
ไปหน้าแล้วบ่มื้อนี้น้อง
ยังบ่ทันไป
อยู่เฮือนนี่บ่
แต่เก่าเพิ่นก็
อยู่
อืม
ไปอยู่บ่
ไป
มันบ่มีเวียกเลยเด้เนาะเพิ่นแล้วเลยเด้สะ
แล้วแต่อารมณ์เพิ่นแหละเนาะ แม่น
ดำนาแล้วแล้วบ่
แล้วให้แล้วนาน่ะ
ไปมื้อใดเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็อยู่เรือน
บ่ได้ไปหาเห็ดบ่จ้ะ
บ่ได้ไปหามันออกก็ออกบ่หลายนะทางนาก็ได้บ่ได้ไปหา
อื
เฮ็ดปวกน่ะบ่
ม
แม่นเฮ็ดปวกก็เฮ็ดดินเฮ็ดละโงกก็ออกอยู่เขาว่า
เออ อ๋อว่าเป็นแต่แซ่บแท้ถ้าอยากแท้
มันยังบ่ได้ไปนา
ปัวเฮ็ดดินค่ะ
แม่น
ไปมื้อนั้นก็บ่ได้ขึ้นไปหา
เออ
ปลูกให้งัวแล้วแบบนี้เนาะ
เด้อ กะซั่นทางเฮาก็สิบ่ได้รบกวนน้องได้มื้อนี้
ให้เพิ่น
ให้เพิ่นให้ซอยคือตากคือเพิ่นก่อนเนาะ
<laughs> แม่น
เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะ
แม่นเฮาก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นหั้นแหละเนาะสาวบัวคำ
แม่นแม่น
นี่ก็บ่ได้มาจักเทื่อมา
แม่นสาวบุญมาเพิ่นบ่เคยมา
ทำอิฐนั่นนี่ก็
กะมานำกันกะ มาเห็นคนดุคนมันทางเฮาบ่เคยเห็นเลยจ้ะ
แม่นแล้วแต่หน้านี่ก็เฮ็ด
เฮ็ดแต่สมัยแต่ตะกี้
หาแบบหาแนวมาเฮ็ดโดนหน้านี่เนาะสามาดีเพิ่น
แม่น บ่ได้อยู่ซื่อเนาะ
พอได้ใช้เห็นเพิ่นมาปลูกไว้เรือนเด้ค่ะแม่
อืม บ่ได้หาหน่อไม้ใส่ถุงใส่หยังไว้บ่
บ่ยังบ่ได้ไปบ่ได้ไปหา
อืม
หาก็แล้วเวียกเนาะ
แม่นก็
เลี้ยงงัวก่อนเด้
หน่อไม้ก็คือสิหลายอยู่ดอกช่วงนี้เนาะ
หลายอยู่บ่ได้ไปหา
แม่นแม่น
แม่น โดยก็ซั่นก็เอื้อยเมื่อก็ได้สละเด้อโดยอาสำบายด
โด สบายีดีโดยโดยเนาะ
โดย
สบายดีเนาะโชคดี
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามสาวมาดีพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวมาดีเพิ่นก็ ถือว่าเอางูควายมาเลี้ยงอยู่ บ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางๆสาวมาดีเพิ่นก็ลกผือเนาะหรือว่าลกผือมาไว้ตากพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่า ตกแรงเอาไว้ตำพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าลุมันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วแต่ให้แต่หน้าก็ถือว่า บ่ได้อยู่ซื่อๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ คุณ สาวมาดีก็กำลัง จ้างกับเจ้าเนาะ ขุด กำลังสิเฮ็ดห้องหลอกห้องน้ำมาแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีอกดีใจนำสาวมาดีสิไลห้องน้ำเป็นของตัวเองแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีใจนำสาวมาดีเพิ่น วันนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามก็พอดีอยู่เฮือนพอดีแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะ สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง